แค่มาขายมากินแล้ว
ก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง
โอ้ย
กดติดตาม
ก็บ่ให้แม่มันเลยเว้ย
กด love เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวน
บ่อีหลงบ่ให้เด้อข่อย
ในเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆนะคะ กดกระดิ่ง กด love love กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
บ่คัน สิตายเด้อ ที่แวะตัก
บ๊าย ของถึงแล้วเด้อ ของถึงแล้วค่ะ ของพี่ชายสั่งให้คุณแม่ถึงแล้ว นม นมค่ะ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวสิถืกลิขสิทธิ์ เดี๋ยวปิดบังลิขสิทธิ์ ปิดบังอันนั้น ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้ะ ถ่ายแบบนี้แล้วจ้ะ ของถึงแล้วค่ะ นมสอง บัดนี้เพิ่นเอามาแบบสองลังเลย ถึงแล้วเด้อค่ะ เอาส่ำนี้พอ แม่สิถ่ายประมาณส่ำนี้ ถึงแล้วค่ะ สองกล่อง ถึงแล้วเด้อ นมถึงแล้วเด้อ พี่ชายเอามาให้แม่ นมเจด เอามาให้ผู้เฒ่ากิน ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วเด้อ ถึงแล้วค่ะ นมถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า น่าจะถึงเมื่อกี้ละมั้ง หรือถึงยามมื้อเช้าก็บ่รู้คือกัน